เอาให้ไม่ดีเลยครับติโมแวร์เนอร์แวร์เนอร์ถึงก่อนแล้วตวัดมาลูกนี้จะเอาจุดโทษจากแมตต์ไรอัน
ใช่ไหม
ว่ายังไงครับ จอร์จินโญ่ดวลกับแมตต์ไรอันครับ เพื่อจะพาเชลซีขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ วิ่งเข้ามาโอ้โห นิ่มๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ
อะไรจะชัวร์ขนาดนั้นครับเนี่ย นาทีที่ ยี่สิบสาม นะครับครึ่งทางของครึ่งแรกพอดีครับเชลซีขึ้นนำมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
กับฟาบินโญ่ หาควบหนี ควบแล้วมาซัดลูกนี้ติดล็อกแล้วหน้าจุดโทษเนี่ยครับโอ้โหเตียโก้ วิ่งตัดไปทำลายจังหวะของทางแวร์เนอร์อ่าครับเชลซีจุดโทษ เห็นจอร์จินโญ่กับอลิสันตัวซ้ำซ้ำไม่ทันครับโอ้โห ตีไข่ไม่แตกครับทางเชลซี
ดูสิครับว่าหาโอกาสที่จะกลับมาความหวังเล็กๆของ เชลซีนะครับ จังหวะเขย่งแล้ว อลิสันไม่ได้ทิ้งตัวไปก่อนนะครับคราวนี้เลยทำให้จอร์จินโญ่ที่ปกติจะรอให้ผู้รักษาประตูเลือกทางไปก่อนแล้วยิง ไปอีก
เบนชิเวลโยนข้ามมาให้กับแวร์เนอร์ไม่ถึง แล้วเอบราฮัมเก็บได้เอบราฮัมสับหลอกครับแล้วโดนเตะจุดโทษแล้วครับแบบนี้โอ้โห จังหวะพยายามจะเข้าสกัดครับแต่ว่าโดนเอบราฮัมหลอกครับเสียจุดโทษเลยครับ
มันชัดเจนเหลือเกินครับจังหวะที่เอบราฮัมแตะไปแล้วครับ เท้าซ้ายครับขัดเอาไว้ หลอกสวยครับหลอกจังหวะแรกแล้วก็หมุนจะตามไปเล่นเอง
จอร์จินโญ่ยิงนิ่มๆเลยครับลูกนี้ สามศูนย์ ครับโอ้โห เรียกได้ว่าปิดเกมแล้วครับเชลซีแบบนี้
เรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับจอร์จินโญ่ในการยิงโทษจังหวะนี้ครับ จากจุดโทษของจอร์จินโญ่ครับยิงไป ทางด้านซ้ายครับปล่อยให้โกยต้าทิ้งตัวไปผิดทางครับ ทางซ้ายของโกยต้าแต่ว่าเนี่ยครับหลอกเปิดหน้าเท้าครับโกยต้าอาจว่าไปขวาครับ ผิดทาง
เทียโกซิวาเปิดมาจังหวะนี้จับยาวไปหรือเปล่าฮาแวร์ตยกทิ้งตัวจุดโทษอีกแล้ว โอ้โห วันนี้นี่มามาดูซาโก้ต้องบอกว่า
โอ้ก็ไม่ต้องเถียงอะไรจิ้มไปที่เท้าฮาแวร์ตเนี่ยครับยกแล้วครับแล้วก็ดักไว้
นิ่มๆเหมือนเดิมแล้วก็โอ้โห สี่ศูนย์ ครับโอ้โห เดินมาหาไม้ครับเอบราฮัม
เดินไปหาโอดอยครับ <laughs> มาครับ <laughs> แต่ว่าการตัดสินใจอยู่ที่กัปตันทีมกับแอสซิโกต้า ต้องยกให้มือหนึ่งครับยิงเหมือนเดิมเลยครับ ไปที่มุมเดิมแล้วก็โกต้าก็ ทิ้งไป ด้านขวาอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ได้ห่างมากนะครับ เกือบๆจะตรงตัวด้วยซ้ำ
ก็สไตล์เขาอยู่แล้ว